นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอ บูชา แด่พระพุทธ ผู้ได้ตรัสรู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระธรรม ขอบูชาแด่พระธรรม ผู้ได้นำคำสอนมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระสงฆ์ ขอ บูชาแด่พระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย มาลาดวงดอก กไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอ บูชา แด่พระพุทธ และพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม ด้วยจิตอันนอบน้อมพร้อมทั้งผู้ผู้มีคุณ ขอ บุญอันส่วนนี้ ขอบุญอันส่วนนี้ บังเกิดมีแก่ข้าเถิด
ค่ะกากรต่อไปนะคะที่เป็นกรอ่อนซ่อนวัดหนองแวงค่ะ โครงการสืบสานวัฒนธรรม เป็นงานใหญ่เลิศล้ำนำมาสืบสานไว้ ภาคพรรษาปีห้าสี่นั้นไง ภาคพรรษาปีห้าสี่นั้นไง ทุกอาทิตย์ได้สืบไว้ ทางเทศเสียงและสรพัน สถานีคืนเก้าสิบหกสพว พร้อมเครือข่ายนี้หนอขึ้นธรรมะสร้างสรรค์ หลวงปู่ใหญ่พระเทพวงศาจารย์ หลวงปู่ใหญ่พระเทพวงศาจารย์ หลวงปู่เป็นประธานล้อมเป็นแรงใจ วัดหนองแวงพระอารามหลวงมีของดี พระและเณรมากมีผู้คนได้เลื่อมใส ด้วยบารมีหลวงปู่ที่มอบให้ ด้วยบารมีหลวงปู่ที่มอบให้ จนสว่างสวัยจนฝังใจมวลชน สะอ่อนมาเป็นตาสะอ่อน พระมหาธาตุแก่นนครอนุสรณ์สาธุชน สูงตระหง่านอลังการเมื่อได้ยน สูงตระหง่านอลังการเมื่อได้ยน เมื่อขึ้นไปเบื้องบนเหมือนอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์ ไปขับร้องสรภัญญ์ให้โลกได้ตะลึง ไปร่วมหมู่อยู่วัดหนองแวงให้ตาตรึง ไปร่วมหมู่อยู่วัดหนองแวงให้ตาตรึง ทุกคนได้ซาบซึ้งจนเป็นหนึ่งในเมืองไทย วันที่สองเดือนตุลาคม ผู้คนได้ชื่นชมได้จารึกไว้ ขับร้องหมู่สรภัญญ์ที่ยิ่งใหญ่ ขับร้องหมู่สรภัญญ์ที่ยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์ได้จำไว้ เป็นหนึ่งในโลกา ประวัติศาสตร์ได้จำไว้ เป็นหนึ่งในโลกา